คุณผู้ชมคะหุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณณัฐพลคำถาเครือนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบล.หยวนต้าอยู่ในสายแล้วคุณณัฐพลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดูจากฝั่งของสหรัฐแล้วเขาฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะในภูมิภาคเอเชียหลายตลาดก็บวกได้แต่ว่าบ้านเราเนี่ยไหนจะผลประกอบการไตรมาสสามในเรื่องของการเมืองกลางสัปดาห์อีกประเมินสถานการณ์อย่างไรสำหรับภาพรวมการลงทุนวันนี้คะ
ครับวันนี้ก็คงจะเคลื่อนไหวในกรอบที่ไม่กว้างมากนะครับเพราะว่าในในในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบหยุดยาวต่อเนื่องเหมือนกันนะครับวันนี้เราเปิดมาก็ต้องบอกว่าเป็นฟองหลอแหละนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะฮะขณะที่ปัจจัยภายนอกเนี่ยเราคงต้องติดตามต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องของ
ค่ะ อืม
ทางฝั่งสหรัฐนะครับในแง่ของการเลือกตั้งนะครับว่าจะสามารถเรียกคะแนนของคุณทรัมป์เนี่ยตีตื้นมาได้หรือไม่นะครับล่าสุดเนี่ยส่วนต่างก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางโพลเนี่ยไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดเนี่ยก็เหมือนประเมินว่าโอกาสที่คุณทรัมป์จะกลับมาในระยะสั้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่ยากแล้วนะครับส่วนในประเทศเนี่ยก็จะมีวันนี้มีการประชุมครม.นิดนึงแต่คิดว่าคงไม่ได้มีการ พิจารณาในตัวของ มาตรการอะไรเป็นพิเศษนะครับก็คงน่าจะมีการเคาะในตัวของมาตรการ ช็อปดีมีคืนที่ทางสบสได้มีการศึกษาเรียบร้อยนะครับก็น่าจะนำเสนอครม.วันนี้นะครับรวมถึงก็อาจจะต้อนรับรัฐมนตรีคลังท่านใหม่นิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม
ขณะที่กลางสัปดาห์จะมีเรื่องของการชุมนุมให้ต้องติดตามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดวันนี้อาจจะไม่ไม่ได้ไปไหนไกลมากนะครับ แนวรับเนี่ยก็คงจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะฮะส่วนแนวต้านเนี่ยก็คงจะอยู่ที่
ค่ะ
ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บวกลบตรงนั้นนะครับ
อืมแล้วอย่างเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสสามล่ะคะทางหยวนต้าประเมินยังไงคะ
ด้วยความที่ อีออน เนี่ยเป็นตัวเปิดหัวได้ดีนะครับมันก็เลยทำให้
ค่ะ
เราคิดว่าผลประกอบการไตรมาสสามนะครับของ วันวันพฤหัสนี้ก็จะมีของ ทิสโก้นะครับวันศุกร์ก็จะมีในตัวของ ดี แท็ก และ เค ที ซี เนี่ยน่าจะออกมาแล้วทำให้ตลาดใจชื้นได้บ้างนะครับก็คงจะเห็น การฟื้นตัวแบบ คิว ออน คิว นะครับตัวนี้ก็ทำให้เรา confirm ได้อย่างหนึ่งแหละว่าเรื่องของผลประกอบการแล้วก็ตัวเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะผ่านจุด bottom ไปแล้วในช่วงไตรมาสสองนะครับและด้วยความที่ตลาดเองเนี่ยก็อยู่ในในโซนด้านล่างในแง่ของ SET Index นะครับก็คงไม่ได้คาดหวังกับเรื่องผลประกอบการมากอยู่แล้วก็เลยคิดว่าผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยที่ออกมาน่าจะสร้าง
ค่ะ
positive surprise ให้กับตลาดได้นะครับแต่ก็ต้องดูเรื่องของเงื่อนไขทางการเมืองประกอบด้วยแหละนะครับแต่ผมเชื่อว่าผลประกอบการไตรมาสสามออกมาแล้วแล้วน่าจะทำให้ให้เราใจชื้นขึ้นในแง่ของ
อืม
sentiment การลงทุนในภาพรวมนะครับ
ค่ะอาเป็นสัปดาห์ฟันหลอก็จริงแล้วก็กรอบการเคลื่อนไหวอาจจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นักก็จริงแต่ว่านักลงทุนก็คงคาดหวังแล้วก็รอคอยว่าเอ๊ะหยวนต้าจะมีหุ้นตัวไหนที่เด็ดๆมาฝากกันหรือเปล่าวันนี้มีมาฝากนักลงทุนหน่อยไหมคะ
ครับผมก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ เราก็มองอยู่สองกลุ่มหลักๆนะครับก็คือแต่เน้นเป็น
ค่ะ
defensive ไว้ก่อนนะครับก็คืออยากให้นักลงทุนเนี่ยหาตัวที่เอาไว้พักเงินในระยะสั้นตรงนี้นะครับวันนี้เราชอบตอนแรกเราเราก็ชอบทิสโก้นะครับแต่ว่าราคาวันนี้อาจจะปรับขึ้นมานิดนึงนะครับก็
อืม ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ผมว่าน่าสนใจก็จะเป็นกลุ่มสื่อสารนะครับเราเริ่มเห็น InTouch มีการฟื้นตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยว ดี แท็ก ก็จะมีการประกาศงบในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับวันนี้เราเลือกตัวของ
ค่ะ
Advance นะครับมา แนะนำในแง่ของการเก็งระยะสั้นนะครับจุดเด่นก็คือว่าใช้เป็นแหล่งพักเงินได้นะครับสองก็คือราคาหุ้นกลุ่มสื่อสารเนี่ยค่อนข้างที่ underperform ตลาดโดยภาพรวมในช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับอันที่สามก็คือว่า ภายใต้สภาวะแวดล้อมด้านนอกนะครับที่ ยังต้องลุ้นเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐรวมถึงเรื่องของจีนเองเนี่ยค่าเงินหยวนก็มีความผันผวนมากขึ้นในระยะสั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า domestic play ก็ดูจะน่าสนใจนะครับแต่ว่า domestic play ที่ไปเชื่อมโยงกับการเมืองมากๆเนี่ยเราก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับก็เลยแนะนำเป็น domestic แล้วก็มีความ defensive ด้วยนะครับก็เลยมาลงที่ตัวของ
อืม
Advance นะครับเอ่อ Advance เนี่ยถ้าเกิดว่าจะ trading นะครับเนื่องจากราคาเหมาะสมเนี่ยเราให้ไว้ค่อนข้างสูงนะครับประมาณสักสองร้อยแต่ว่าถ้าเกิดจะ
ค่ะ
trading เนี่ยแนวรับก็อยู่แถวประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไล่เรียงลำดับลงไปนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
โอเคได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณณัฐพลคำถาเครือนะคะจากบล.หยวนต้าประเมินสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยวันจันทร์ก่อนจะหยุดวันพรุ่งนี้ แล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำสำหรับการเก็งกำไรด้วยนะคะ หรือแม้แต่การลงทุนเองช่วงนี้คอนเซปต์หรือธีมหลักๆ ก็คือ domestic นะคะแล้วก็ต้อง defensive คูณ สอง เข้าไปจะได้หนาแน่น แล้วก็เป็นแหล่งพักเงินที่มั่นคงปลอดภัยสบายใจได้ในระยะนี้วันนี้ก็คือ Advance นั่นเองค่ะ นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันสำหรับหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้ค่ะ